ลูกค้าอันนี้การันตีว่าที่สุดของการผสม ในส่วนของคลัทช์นะครับ วันนี้เรายกเป็นรถ Toyota Revo นะ ตัวสูงนะครับ ซึ่งชุดคลัทช์ก็จะใช้เป็น สิบเอ็ด นิ้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของแผ่นนะ ตอนนี้เราเตรียมมาแล้วเป็นชุดผ้าผสมหวีสองชั้นนะครับ ชุดหวีนะครับ เราใช้เป็นสำหรับรถที่บูทสามสิบ ปอนด์นะ ก็เตรียมมาให้หมดเลย ส่วนไฟวินนะครับ เราจะทำการเตรียมลูกใหม่ไว้ให้นะครับ เพื่อสลับลูกค้าจะได้ไม่ต้องเสียเวลารอในการเจียไฟวินนะครับ เพราะว่าไฟวินเราจะคัดสภาพสวยอยู่แล้วนะ ตอนนี้ถ้าถอดออกมาของลูกค้านะครับ มีรอยใช้ได้อยู่ผมก็รับสลับไปเลยนะ แต่ถ้าไฟวินแตกหรือเสียหายนะครับ ของลูกค้าก็จะสามารถซื้อกับทางผมได้เลยนะ เราเตรียมไว้ให้หมดแล้วนะ ครบเซตแบบนี้นะครับ รวมชุดยกนะ เดี๋ยวตอนนี้กำลังรื้อแล้วนะครับ เป็นรีโวนะ เดี๋ยวรอดูกันว่าเป็นยังไง เอาหัวเกียร์หัวหมูลงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราทำการคลีนให้นะภายในทำความสะอาดผมก็จะใช้น้ำยาของ Liqui Moly ตัวนี้นะ ไว้ทำความสะอาดพวกหัวเกียร์นะครับ หัวหมูชุดคลัทช์นะ เราใช้ตัวนี้ทำความสะอาดได้เลยดีมากๆนะ ก็แนะนำนะครับ เผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากได้นะ ตัวนี้มันเป็นน้ำยาสำหรับทำความสะอาดชุดคลัทช์แล้วก็เบรกได้นะครับ เผื่อเราทำความสะอาดเบรกเองอะไรเองนะ ตัวนี้ผมใช้อยู่แล้วด้วยนะ ดีจริงๆนะ มาเป็นกระป๋องนะครับพ่นได้เลยนะแล้วก็แห้งไวมากๆที่สำคัญนะครับ ทำความสะอาดพวกคราบจาระบีนะ แล้วก็พวกผงคลัทช์นะครับ ที่อยู่ในฝุ่นคลัทช์ต่างๆนะ ที่อยู่ในหัวหมูนะ ใช้ตัวนี้เลยนะ หนึ่งกล่องก็จะมีตัวนี้นะ น้ำยา แล้วก็จะมีตัว เป็น พวกชุดจาระบีนะครับ มาให้นะครับ สำหรับเบรกนะ ก็แถมมาให้นะ นะ ตามสะดวกเลยนะครับ อันนี้ ตอนนี้นะครับ ทางช่างโอนะครับ ก็ได้ทำการใส่ ตัวไฟวินแผ่นแล้วก็หวีประกอบเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะ ก็เดี๋ยวเรารอใส่ เช็คระบบอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเราเอารถไปลองกันนะครับ ตอนนี้ใส่ชุดคลัทช์ให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ เป็น บูทสามสิบนะครับ ชุดผ้าผสมทองแดงพรีเมียมนะครับ ตอนนี้ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ นิ่มนะครับ แล้วก็ไม่มีสั่นเลยนะ จับอยู่นะครับ นี่เราออกมาลองนะครับ ทุกเกียร์ว่าเอาอยู่ไหม มีวืดไหมนะครับ เดี๋ยวลองดู ลองเกียร์สี่เกียร์ห้านะครับ ก็เอาอยู่นะครับ ทุกเกียร์ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ หวีเบอร์สามของเรารองรับ boost ได้ถึงสามสิบนะครับ แล้วก็ นิ่มนะครับ ตอนนี้ที่ขับดูเหมือนรถ standard เลยครับ ก็นิ่มเอาอยู่แน่นอนนะ